สวัสดีครับ ช่องตามใจฉันเต็มๆวันนี้ เราจะมาจัดโปรเดือนเกิดนะครับผมเดือนเกิดของผมเองนะครับ วันนี้จะมาแบ่งพระราคา ราคาเบาๆนะครับ เบาจริงๆนะครับผมจัดโปรมีแค่ ยี่สิบเก้า องค์ ที่จะจัดโปรในในวันนี้นะครับผมก็คือเท่ากับวันวันเกิดของผมเองนะครับผมก็เอามาแบ่ง ยี่สิบเก้า องค์นะ ก็เอามาแบ่งนะครับผมถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้พระราคาถูกๆนะครับผมผมจะเอามาแบ่งองค์ละ สองร้อย บาทนะครับผม สองร้อย บาทดูพระได้เลยนะครับ มีแค่ ยี่สิบเก้า องค์นะครับผมนี่ครับ ยี่สิบเก้า องค์นะครับ คือราคานี้คือราคาที่ต้องบอกว่า ราคาที่ผมผมบอกว่าผมซื้อมาแพงกว่านี้เยอะนะครับผม นี่นะครับ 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 ก็เอาวันนี้ก็เอามาจัดโปรให้นะครับผม มีแค่ ยี่สิบเก้า องค์เท่ากับวันเกิดนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้ก็ ทักมาเลยนะครับผม ทักมาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูทีละองค์นะ เอามาให้ดูปริมาณหนึ่งนะครับผม นะครับ นะครับ เริ่มจากองค์นี้นะครับผม อันนี้นะครับผม อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม นี่เนื้ออัลปาก้านะ นี่ครับ รุ่นมหาหิงนะ เนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เนื้อ สองเค นะครับ สองเค นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่เอามาให้ดูเนื้อหลักๆนะครับผม นี่ครับ นี่ นี่ก็เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้ก็ทักมาเลยครับ นี่นะครับผม นะครับ มีแค่ ยี่สิบเก้า องค์นะ ที่จริงพระมีเยอะเอามาแบ่งเท่ากับ เท่ากับวันเกิดของผมนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ผมก็เอามาแบ่ง ยี่สิบเก้า องค์นะ ยี่สิบเก้า องค์อย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับผม แบบนี้นะ นี่ครับ รวยชนะโชคนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ องค์ละ สี่ห้าร้อย บาทนะครับผม ก็ เอามาแบ่งนี่ นี่นะครับผม รุ่นนี้ก็คือรุ่นรวยรุ่งเรืองนะครับ รวยรุ่งเรืองนะ องค์นี้ก็สี่ห้าร้อยบาทนะครับผม นี่ครับ เลขสามด้วยนะ เลขสามด้วยนะ เลขสามน่าจะประมาณบวกเกือบพันนะ ปกตินะครับผม นี่นะครับผม องค์นี้นะครับผม อันนี้ อันนี้รุ่น นี่ครับ อันนี้ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย นะครับ เหรียญนี้นะครับผม ที่เล่นหากันนะ เลขสามห้านะครับ รุ่นจำชื่อรุ่นไม่ได้นะ เลื่อนยศนะครับ เลื่อนยศ เลื่อนบารมีนะครับ เลื่อนยศ เลื่อนบารมีนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับ เอามาให้ดูนะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเพชรกับเหนือดวงนะ นี่ครับ อันนี้ก็เหรียญนี้ก็สามสี่ร้อยบาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เพชรกับเหนือดวงนะครับ นี่ครับ เป็น เป็นเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อชุบ น่าจะเป็นเนื้อชุบเงินนะ โอ้อันนี้ก็น่าจะแพงนะครับอันนี้น่าจะประมาณหกเจ็ดร้อยบาทนะเหรียญนี้นะ เหรียญนี้นะปกตินะครับผม อันนี้เอามาแบ่งวันเกิดนะครับก็เลยเอามาแบ่งนะราคาเบาๆอันนี้เนื้ออัปปาก้านะครับอันนี้เนื้ออัปปาก้า สตาร์ก็คงไม่ต่ำกว่าหกร้อยครับเนื้ออัปปาก้านะนี่ครับ เลขอะไรนี่ เลขสามสองนะครับผม เลขสองหลักด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่พวกเนื้อ สองเค อย่างเงี้ยนะครับเพชรกับเนื้อดวงนะ นี่นะครับดูนะครับโอ้โหแบบนี้ก็ประมาณหกเจ็ดร้อยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ลายธงชาตินะครับนี่ครับ นี่ครับแบบนี้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับราคานะครับผม อันนี้บรมครูหนุนดวงนะครับแบบนี้หน้ากากเงินด้วยนะครับผมหน้ากากเงินนะแบบนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณห้าร้อยขึ้นนะครับนี่นะครับผม นี่ครับแบบนี้นะ อันนี้ก็เอามาแบ่งเบาๆนะ อย่างนี้นะครับผม นี่นะครับหนุนดวงเก้าเก้าลงยาแดงนะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับรูปหล่อผมก็เอามาให้ด้วยนะครับผมเผื่อมีใครอยากได้นะครับนี่ครับ นี่ครับรูปหล่อ นี่ครับ นะครับก็ ก็เป็นโปรวันเกิดนะครับผมก็จัดให้องค์ละสองร้อยบาททุกองค์นะ ทุกองค์นะแบบนี้ครับสวยๆผมก็เอามาให้นะปกติผมขายสี่ห้าร้อยนะ นี่ครับ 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 นี่ครับสวยๆนะ นี่ครับ นี่ครับอันนี้จัดโปรนะครับผม ก็ใครใครเร็วก็ได้ไปนะครับผมใครเร็วก็ได้ไปนะครับนี่อย่างนี้นะครับผม นี่อย่างนี้นะดูนะ มีแต่เหรียญหน้ากากนะครับเนื้อเนื้อมหาชนวน ลงยาฟ้านะครับผมนี่นี่เป็นเหรียญหน้ากากนะสวยๆนะครับ อันนี้รุ่นเจริญทรัพย์พูนทวีนะครับเหรียญสิบสองนักษัตริย์นะครับ อย่างนี้นะครับเหรียญละสามสี่ร้อยนะครับผม นี่ครับ แบบนี้นะ สวยๆนะครับ นะก็เอามาแบ่งกันนะครับเอาเอามาแบ่งวันวันเกิดก็จัดโปรนะครับผม จัดโปรนะแบบนี้ ใครอยากได้แบบนี้ก็ได้นะที่ยังไม่แกะซีลนะอันนี้ก็เอามาแบ่งให้ หรือว่าอยากได้เป็นหนุนดวงแบบที่ยัง ที่ยังไม่ไม่แกะซีลก็ได้นะแบบนี้นะครับผม ที่ยังไม่แกะซีลผมก็แบ่งให้นะ แบ่งให้นะครับผมมีแบ่งสองลุ้นนะ มีแบ่งให้นะก็แบ่งให้เฉยๆนะครับผม นี่ครับ ก็เผื่อ เป็นการฉลองวันเกิดนะครับผมก็แบ่งให้นะครับผมแบ่งๆนะ ถ้าใครอยากได้ก็ ก็ทักเข้ามานะครับผมใครเร็วก็ได้ไปนะมีแค่ยี่สิบเก้าองค์นะมีแค่ยี่สิบเก้าองค์นะถ้าใครอยากได้ราคาเบาๆนะ ราคาเบาๆราคาแบ่งปันราคาแบ่งปันราคาขาดทุนนะครับคือผมจัดโปรวันเกิดเฉยๆนะครับผมก็เลยเอามาแบ่งๆให้นะครับผม นะครับก็เอามาแบ่งให้เฉยๆนะครับผมแบ่งให้ไปใช้นะครับผมแบ่งให้ไปใครจะเอาไปใช้ก็เอาไปเก็บสะสมก็ได้นะครับผม พระนี่เล่นเล่นกันไม่ต่ำกว่าเหรียญละห้าร้อยนะครับผมสี่ร้อยห้าร้อยนะครับขั้นต่ำนะน่าอยู่ประมาณสามร้อยนะ อันนี้ก็เอามาแบ่งให้นะครับในราคาสองร้อยบาทนะครับผมจัดโปรนะ นะครับมีแค่ยี่สิบเก้าเหรียญนะครับยี่สิบเก้าองค์นะครับ เท่ากับวันเกิดนะที่จริงพระนะมีโอ้โหเพียบเลยนะครับผม นะครับวันนี้ก็เอามาจัดโปรให้นะ จัดโปรให้นะครับตามนี้นะ ถ้าพี่ท่านไหนอยากได้ก็ ทักเข้ามาที่ช่องตามใจฉันเต็มเลยนะครับผม อ่ะก่อนจากนะครับผม ก็ฝากกดติดตามช่องตามใจฉันเต็มด้วยนะครับผม วันนี้ก็เอามา พระมาแบ่งให้กับ พี่ๆที่อยากได้สะสมนะครับอยากได้พระไปสะสมนะครับอยากได้พระราคาเบาๆนะครับผมราคาจัดโปรโมชั่นนะครับผมโปรโมชั่นเดือนเกิดนะ ก็จัดให้นะครับยี่สิบเก้าองค์นะเท่ากับวันเกิดนะครับผม ก็จัดให้แค่นี้นะครับผมก็ นะครับผมถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามาเลยนะอยากได้เหรียญไหนนะครับผมทักเข้ามาได้นะครับนี่ตามนี้นะ ใครเร็วก็ได้นะครับผมใครเร็วก็ได้ไปนะครับผม ใครช้าก็อดนะครับผมมีแค่มีให้แค่ยี่สิบเก้าองค์นะ ยี่สิบเก้าองค์ครับผม วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับผม ก็สวัสดีครับ